ตอนนี้มีทีมอะไรฮะ
ตอนนี้เป็นบรุกลินนะครับ
มุกลินอยู่ seed 2เองนะ
อ้าวเขาวัดกันที่เพย์ออฟแล้ว
เป็นเต็งหนึ่งเหรอ
ใช่ครับบรุกลินเลเกอร์สยังอยู่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า seed เขาไปถึงไหนกันแล้ว
เลเกอร์ยังอยู่
นะฮะ
seed 7ตอนนี้ไม่น่าพลาดหรอก
อือฮึ
คง7นี่แหละ
ครับ
ตอนนี้ก็วัดกันอยู่นะครับ3ทีมเลยนะตอนนี้5 6 7เนี่ยวัดกันอยู่ที่เหลือเนี่ยได้กันครบหมดแล้วนะครับสำหรับNBA
ก็
ได้ครบหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่อง NBA กัน
ครับ
ผมจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้สัก ระยะเวลาหนึ่ง พูดถึง ทีม NFL บ้าง
เอาเลยครับพี่
นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีโปรแกรมที่เขาบอกว่าทีมที่ น่าจะเป็นทีมที่น่าจะเข้า คือเอาง่ายๆที่เจอโปรแกรมหมูแล้วกันอ่ะ ก็คือ New England Patriots นะครับเจอทีมที่มีผล ชนะน้อยกว่าแพ้เนี่ย ก็พอสมควรเลยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใน 4.89 อันดับ 1 เลยนะครับสำหรับ New England Patriots ก็เล่นเกม prime time อยู่3 ครั้ง ใกล้ๆกันลงมาก็จะเป็น ซานฟรานซิสโก 49er นะครับก็จะเท่ากันก็คือเจอทีมที่ชนะมากกว่า แพ้เยอะ เยอะเยอะหน่อยนะครับ
ครับ
อันดับ 3 เป็นแทมเปอร์เบย์แบคคาเนีย
อืม
แทมเปอร์เบย์แบคคาเนียก็ยังอยู่ ในข่ายที่เจอทีมไม่แข็งมากนะครับแล้วก็เดนเวอร์บรองโก แคโรไลนาแพนเทอร์นะครับบัฟฟาโลบิลฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์ดัลลัสคาวบอยไมอามี่ดอลฟินนะครับก็ประมาณนี้นี่คือ9ทีมที่ เจอโปรแกรมที่ไม่โหดนัก นะฮะก็ น่าสนใจ
ครับ
นะครับเพราะว่ามีทีมที่เข้าข่ายเพย์ออฟ อยู่ในข่ายอย่าง New England ต้องดูว่าที่เสริมเยอะๆเนี่ยในช่วงตลาด preseason เนี่ย แล้วก็ draft ผู้เล่นเข้ามาเนี่ยจะ ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเพราะอย่าลืมเขาได้แม็กโจนนะถ้าเขาปั้นแม็กโจนได้เร็วเนี่ย ก็แม็กโจนก็มีของแหละเพียงแต่ว่า ทีมอื่นไม่เลือกเพราะว่ายังคิดว่าสูงไปสำหรับตำแหน่งของเขาไงแต่ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่นิวอิงแลนด์ draft ไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่ดีในการ draft แม็กโจนนะครับ โฟร์ไนเนอร์น่าจะไม่ยากถ้าไม่เจ็บกันเยอะเหมือนปีที่แล้วอีกนะครับแต่ว่าเบแบคคาเนียนี่ชัวร์อยู่แล้วเข้าเพย์ออฟแน่นอนเดนเวอร์ก็
ครับ
50-50 นะครับในการเข้าเพย์ออฟเพนเทอร์คงยากบิลส์โอกาสสูงอยู่แล้วที่จะเข้าเพย์ออฟเพราะว่าปีที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับ อีเกิลก็ไม่แน่แต่ว่าผมว่ายากเพราะว่า quarterback ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่คาวบอยเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าเป็นทีมมหาชนด้วย โค้ชกับ ผู้เล่นเนี่ยมัน sync กันได้หรือยังนะเนี่ยคือผู้เล่นดีๆก็เยอะแต่ว่าตอนนี้พอมีโค้ชเก่งๆที่เขาบอกว่าเก่งนะ มาเนี่ยมันก็ต้องทำให้สมราคากันสักหน่อยนะครับไมอามี่ดอลฟินเป็นทีมดาวรุ่งก็ต้องมาดูว่า โค้ชจะทำให้เป็นสมกับที่เป็นดาวรุ่งจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจที่คุณประสิทธิ์เคยเรียนคุณผู้ฟังไปนะครับว่าทอมเบรดี้กับบิล เบลิชิกจะเจอกันในสัปดาห์ที่4เป็น Monday Night นะครับ
อืม
วันที่4ตุลาคม
ครับ
ประมาณ 7:20 นะครับถ่ายทอดสดแน่นอนนะครับทาง True Vision
เนี่ย
ก็จะเจอกันนะครับสำหรับคู่นี้จาเรตกอฟจะไปเจอกับทีมเก่าคือ LA Rams ในสัปดาห์ที่ 7 นี่ก็คือแบบเหมือนเขี่ยฉันไปตั้งฉันจะกลับมาเอาชนะเธอให้ได้ประมาณนี้นะครับแซมดาโนก็โดน
ครับผม
นิวยอร์กเจ็ตเขี่ยไปเหมือนกันและจะเจอกันในสัปดาห์แรกเลย นะฮะเจ็ตส่งแซมดาโนไปที่ แพนเทอร์นะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ คู่นี้แล้วก็จะมีเดียนเดฮอปกินแล้วเจเจวัตจะเจอกับฮุสตันเท็กแซนในสัปดาห์ที่ 7 นะครับแต่เดียนเดฮอปกินกับเจเจวัตเป็นคนออกไปเองนะ
ครับ อืม ปีนี้ถ้าเกิดว่าจะลุ้นสักสองสามทีมที่อาจจะไม่ได้เต็งจ๋ามากนักแต่ว่ามีลุ้นอยู่เนี่ยพี่ต้นจะมองที่ไหนบ้างครับ
ผมก็มองมาที่คลีฟแลนด์บราวน์นะ
โอ้โห กะว่าจะไม่พูดชื่อนี้แล้วเนี่ยจะได้แบบเอาไว้ทีมนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ
เออ
ผมขอโทษผม
ไม่เป็นไร
เอาคัดมา5 4 3 2
ครับผมถ้าเกิดให้หาสักสองสามทีมที่คิดว่ามีลุ้นใน NFL ที่อาจจะไปถึงซูเปอร์โบว์ก็ได้นะถ้าแต่ว่าไม่ใช่ทีมเต็งพี่ต้นมองที่ใครบ้าง
ก็เป็น Buffalo Bills
Buffalo Bills นะ ครับ
Buffalo Bills ก็น่าจะอยู่ในข่ายเต็งอยู่แต่ว่าหลายคนก็มองเขาว่าเขายังไม่ถึงไง
อืม ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเขา เข้ามาได้ก็จริงแต่ว่า
ที่ มี quarterback เก่งๆป่ะครับ
จอชอาเลน
จอร์จ อัลเลน
ใช่ใช่ใช่ก็ปีว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะพัฒนามากยิ่งขึ้น
ครับ ครับมีอีกสักทีมไหมครับคลีฟแลนด์บราวน์เป็นไงคลีฟแลนด์บราวน์
นะครับ คิดว่าก็ดีเพราะว่า
ครับ
draft ตัวผู้เล่นได้ดีนะครับ
<laughs>
เบเกอร์เมฟิลปีนี้ต้องโชว์ผลงานโดดเด่นแล้วแหละเพราะว่ามันมีผลต่อสัญญาของเขา
ครับ อือหือ
สัญญาเขาจะหมดแล้ว สัญญาจะหมดกับทีมแล้วถ้าเขาเล่นได้ดีเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนโต
ครับ อือหือ
ในอีกสัก 4-5 ปีหน้าอยู่แล้วถ้าเล่นไม่ดีก็เหนื่อยเลย
อ๋อ
นะสำหรับเบเกอร์เมฟิลด์นะครับแต่ว่าผมมองว่าบราวน์น่าจะเข้าเพลย์ออฟ
ครับ
แน่ๆแต่ก็แล้วก็เชียร์ด้วยนะผมมาเชียร์ให้ไปได้เยอะๆเพราะว่าเหมือนช่วงที่ work from home เนี่ยบางเวลาก็แอบมิบไปดู Netflix บ้างผมไปดูเรื่องนี้
ฮะ
The Express คุณพันสิทธิ์ มันจะเป
โอเค
็
ที่เป็นตัววิ่งผิวสีคนที่สองป่ะ
น ใช่
โอเค
เอ้ยคุณนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ดูแล้วดูแล้วสนุกดี
ผมชอบผมเพิ่งดูผมก็เลย
เออ เขาชื่ออะไรนะครับ
เออร์นี่เดวิส
เออร์นี่เดวิสเออร์นี่เดวิสเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งมากในระดับมหาวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยสีส้ม ซีราคิวส์
<laughs> จำไม่ได้
ซีราคิวส์นะครับเขาจะเป็นรุ่นน้องของชื่ออะไรบราวน์
เออ จิมบราวน์
อ่ะนะครับ
อืม
ก็มาเนี่ยต่อสู้กับเรื่องของสีผิวต่อสู้กับเรื่องของความกดดันมากมายการที่เขาถูกยัดเยียดให้เป็นบราวน์สอง
อืม
เขาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ว่าน่าเสียดายครับเขาเป็นอะไรนะลิวคีเมียป่ะ
ลูคีเมียอืม
จนทำให้ไม่สามารถที่จะเล่นอาชีพได้เลยแม้แต่เกมเดียว
ใช่แล้วก็เสียชีวิตในวัย24
นะครับ
ปี 23 24 ปีอืม
ใช่ ก็แต่ว่าก็ต่อสู้แล้วก็เป็นพลังใจนะครับ
ครับ
นะฮะสำหรับทางด้านของ เออร์นี่เดวิสนะครับ
ใช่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 
ไม่เว้ย
ช่วงนี้ก็เลยดูเรื่องของกีฬาซะเยอะเลยอะย้อนไปดูเต็มไปหมดเลย
ครับ
<laughs> เออหนังที่เกี่ยวกับกีฬานะเราชอบกีฬาอยู่แล้ว
แต่ว่า Netflix มันไม่ค่อยเยอะอ่ะหนังกีฬา
ก็ดูไปเรื่อยๆยังไม่ครบหมดเลยฮะดูให้ครบก่อนแล้วค่อยบ่น
เออ หลอดบางเรื่องมันก็ไม่ค่อยน่าดูไงเราก็เลยเฉยๆ อย่างบางทรงที่เหมือนว่าแบบเป็นทรงหนังตลกอ่ะอย่างตระกูลไมตี้ดักอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ดูละ
อ๋อ เอาไม่ดูดิผมว่าล่าสุดก็เพิ่งดู
เออ
VR Marshall
อ่า แมคคอนาเฮ
เออ
กับทีมมาชาในหลักที่เครื่องบินตกใช่ไหมโอ้โหเอาเรื่องไหนอีกเรื่องไหนอีก
ใช่ใช่ใช่ พอแล้ว
เฮ้ยอีกสักสองเรื่องนะเผื่อแบบเรื่องไหนยังไม่ได้ดูพันสิจะได้กลับไปดูบ้าง
โอ้แต่มีเรื่องโปรดผมคุณไม่ในนี้ไม่มี
อ่าคือ
Remember the Titan อ่ะ
อ๋อนั้นดูแล้วเหมือนกัน
เออที่ผมเรื่องโปรดผมเลยนะ
อ่าฮะ
Remember the Titan นะเรื่องโปรดผม
ไอฉากที่ ผู้เล่นผิวดำโดนยัดห้องน้ำป่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมชอบเรื่องทั้งเรื่องทั้งเรื่องทั้งเรื่องของเขาแล้ว
<laughs> ครับ ไอเรื่องที่แบบอยากดูแต่ว่ายังไม่ได้ดูเลยนะเพราะว่าไอ้ Netflix ยังไม่มีเนี่ยก็คือไอ้ Ford Ferrari อ่ะ
อืม
เอออยากดู
ก็มันมี F1 อยู่นี่
F1 อันนั้นดูนานละ
อืม
นะครับ
ยังเป็นซีซั่นนี่มันมีอยู่เลย
ใช่ใช่เอาที่เหมือนกับว่าเขาจะเอาให้ดูในตลอด3-4 ปีที่ผ่านมาว่า ในลีกใครเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยใครนิสัยยังไงบ้าง
นะฮะ
อะไรแบบเนี้ยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะไปที่
แต่ แฮมิลตันดูดีมากเลยนะ
บาสเกตบอล NBA นะครับ
ครับเอาตอบคำถามนะครับเต็งหนึ่งเต็งสองณปัจจุบันนี้ในสายตาของเวกัสนะครับ
ก็ ครับ
หนึ่งบรุกลินครับ
อ่า
สองนี่พี่ต้นอาจจะถ้าพี่ต้นบอกว่าบรุกลินอยู่ที่สองเลยนะทำไมเป็นเต็งหนึ่งล่ะเจอเต็งสองเข้าไปพี่ต้นเลเกอร์สครับ
อืม
คนก็ยังเชื่อว่าเลเกอร์สเวลาที่เต็มทีมแล้วยังน่ากลัวอยู่เสมอ
มันจะเต็มเหรอ
ก็เป็นไปได้อาจจะมาเต็มในรอบ
เหรอ
ถ้าเกิดว่าตามข่าวที่แฟรงค์โวเกลวางไว้เนี่ยสามนัดสุดท้ายน่าจะมีเลบอนละ
อืม
นะครับสามนัดสุดท้ายน่าจะมีเลบอนละก็อาจจะลงแบบ โอเค ในสภาพร่างกายที่ดีก็อ่านในเกมเจอ Warriors Play In
อืม
นะครับแล้วก็ Play Off รอบแรกก็จะลงเริ่มเพิ่มเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ
ครับ
พอดีอะไป peak รอบชิงสาย
ก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยไปจนถึง รอบนั้นแล้วกัน
นะครับแล้วก็มีตามมาด้วย Clippers Bucks Philadelphia นะครับ
ถ้าจะเป็นเต็งสองจริง คลิปเปอร์ยังเป็นเต็งเหรอ
ผมว่าถึงชิงได้
อ๋อยังเป็นดังได้อยู่ใช่ไหม
ทีนี้ต้องไปอยู่ที่ว่า หนึ่งเขาจะเข้าในอันดับที่เท่าไหร่ นะครับ
ในพูดถึงเรื่องนี้แล้วมาดูอันดับ standing ของแต่ละฝั่งกันนะครับ ไปดูฝั่งตะวันออกกันก่อน ตอนนี้ ได้ 10 ทีมเรียบร้อยนะครับ 6 ทีม Play Off กับ 4 ทีม Play In เรียบร้อย แต่ว่า Play In ในที่นี้ต้องดูจัดอันดับก่อน
ครับ
จนกว่าจะแข่งนัดสุดท้ายครบนะครับนัดที่
อืม
72 ถึงจะรู้ว่า ใครจะอยู่ในซีด 7 8 9 10 นะฮะ
ใช่ครับ คือตะวันออกอะครบหมดแล้วครับ
ครบแล้ว
ตะวันออกครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ
10 ทีม บูไม่ได้แล้วเพราะว่า วอชิงตันชนะจบเลย
ใช่ครับจบแล้วครับ
นะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไปลุ้นเอานะครับ1 2 3 4 1 2 3มีอันดับจะเลื่อนได้ นะครับนั่นก็คื
ขยับได้
อฟิลาเดลเฟียบรุกลินแล้วก็มิลวอกกี้นะครับ
ครับ
ขณะที่แอตแลนตาก็ แอตแลนตาฮีทนิวยอร์กนิกส์ก็ขยับได้
อืม
นะครับเลือกเอาว่าจะขยับแบบไหน
อ่า
7 8 9 10ก็ขยับได้
ใช่
ก็ไปดูเอาว่าบอสตันชาร์ลอตอินเดียนาเพเซอร์หรือว่าวอชิงตัน
ไอ้บอสตันนี่ตั้งใจตกปะเนี่ยอ๋อมีตัวเจ็บนี่อ๋อ
มันเจ็บเจเลนบราวน์ปิดเทอมไปแล้วครับ
ก็เหนื่อยดีบอสตันเนี่ย
ใช่ครับ
ก็เชียร์ชาร์ลอตและการทีมดาวรุ่ง
นะก็ลาเมโลบอล
เออ
นะครับ
ถึงแม้ว่า <laughs> จะเด็กไปหน่อยเด็กแล้วก็ดูแบบดูแล้วดูทรงแล้วเขาคงเหมือนพ่อ
แต่ก็ผมดูแล้วเนี่ยเขาก็บทบาทเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะหมายถึงบทบาทที่โค้ชให้เล่นอ่ะ
<laughs> อ่า อืม
ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะผมว่าพี่เขายังได้บทที่ดีกว่า
อืม
แต่ว่าไอ้นี่มันแบบมันมีบทที่อาจจะดูเด่นกว่าคือมันยิงแม่นกว่า
อ๋อ
นะครับทางด้านของลาเมโลบอล
ครับ
ซึ่งสายนี้ก็ใครเจอใครก็น่าสนใจนะครับใกล้เคียงกันวอชิงตันก็ฟอร์มแรงแต่ว่าต้องลุ้นอาการของบาลลี่บิลก่อนนะครับ ว่าบาลลี่บิลนี่จะเจ็บมากน้อยแค่ไหน
อ่า
นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะหายไป2เกมนะครับแต่ว่าพี่เต่าก็สุดยอดอะ
เออ
มนุษย์คนแรกมนุษย์คนที่ทำ triple double มากที่สุดละ182ครั้งในฤดูกาลปกติ
ก็เก่งเก่งแต่ว่าเก่งเก่งแต่มันก็ต้องคนอื่นเก่งด้วย
ครับ
<laughs> อย่างที่เคยบอกไป
ใช่ใช่ ต้องเล่นแล้วให้คนอื่นเก่งได้ด้วยนะครับนั่นถึงจะสมบูรณ์ในตำแหน่งการ์ด
เออ ใช่มันต้องเป็นไปด้วยทั้งทีมโอเคคุณสภาพแวดล้อมคุณไม่ดีคุณก็
นะครับ สภาพแวดล้อมมันดี
อ๋อเหรอ
มันอยู่กับตัวผู้เล่นที่ดีมาตลอดเว้นเพิ่งถึงทีมนี้เนี่ยแหละที่ตัวไม่ค่อยดี
อ๋อ
นอกนั้นอยู่มา OKC มีใครมี KD มีฮาร์เดน
อืมอืมอืม
มีอีบาก้ามันยังเล่นสะพังเลย ใช่ป่ะ
เออ
ไปอยู่กับฮาร์เดนอีกรอบหนึ่งก็พังเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะ แต่ตอนแรกเราจะชมเขาใช่ไหม เอาไปเอามาด่ามันอีกละ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้เอาผมไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูเขาเล่นไง
ผมเนี่ยด่าแหลกนะฮะ
ก็นั่นแหละเราติดตามกันเพราะว่าอย่างโปรแกรมที่เพิ่งออกมาใน2นัดสุดท้ายเนี่ย2วันสุดท้ายเนี่ยก็เพิ่งอัปเดตเวลากันนะเพราะว่า เว็บไซต์ของ NBA เนี่ยก็เพิ่งประกาศเมื่อเช้าเมื่อวาน
ครับ
เช้าเหลือกลางคืนอ่ะเพราะผมตื่นมาเนี่ยผมก็ดูทุกวันเลยนะ
อืม
เวลามันยังไม่บอกเลยเว้ยไม่บอกเลยเว้ยแล้วคนก็ตามผมยับเลยว่าพี่คู่นี้ออกวันกี่โมงกี่โมงกี่โมงบอกยังไม่บอกก็ยังไม่แจ้งเวลามา
อ่าอ่า อืม
แล้วพอแจ้งเวลามาปุ๊บ
หลอนเลยครับ
ไม่น้องน้องก็บอกว่าพี่หนูส่งเวลาเฮ้ยส่งเวลาอะไรตอนเราตื่นไง
<laughs> อืม
พี่เวลาหนูส่งจองห้องเลยนะบอกเฮ้ย เวลาอะไรยังไม่มาเลยมาแล้วแล้วก็ฮะ
อืม
เราเพิ่งตื่นไงประมาณ7:30เราก็ไปดูเอ้ามาแล้วโอ้นี่น้องนี่ไวมากเลยนะ
<laughs> อ่า เขา
ต้องมีพายกระซิบอ่ะ
เขาตื่นช่วงนั้นพอดี
ไม่ต้องมีพายกระซิบอ่ะ
ใครอ่ะ
ต้องมีพายกระซิบไปบอกไปทวงน้องเขาอ่ะจนน้องก็ต้องไปหาเวลาแล้วแบบเหมือนบอกเอ้ยเวลามาแล้วเวลามาแล้วไง
อ๋อ
คือนึกออกไหมมันเหมือนแบบ เหมือนคุณอะทำงานพลาดคุณพันสิทธิ์
อ่าอ่า อ่า
คุณไม่แจ้งสักทีแต่จริงๆแล้ว
อ่า
ตูเนี่ยแหละดูมาทุกวันแต่เราหลับอยู่
อ่า ครับ
แล้วพอดีว่าคุณตื่นก่อนคุณก็เลยรู้เวลาก่อนเราประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ นะครับ มีอยู่ในมือไหมครับว่าถ่ายคู่ไหนบ้างนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ย
เอา
อ๋อมีไหมล่ะผมจะได้ไม่ต้องเปิดเมล
คุณเปิดที่ในมือผมไม่มีผมมีในมือผมมีแต่แอลกอฮอล์
เพื่อ เออเหรอโอ้โหเมาเลยแล้วในหัวสมองจำได้ไหมครับ
เออ คู่สุดท้ายเนี่ยอินเดียนาเพเซอร์กับโทรอนโตแรปเตอร์
อ๋อเหรอนั่นคือคู่ที่ผมพากเลยนะนั่นน่ะ
คู่นั้นประมาณเที่ยงคืนปะ
เที่ยงคืนเนี่ยมันมีเช้าวันจันทร์อีกนะ
ก็นั่นแหละมันมีบอกมันบอกหมดแล้วในนั้นอะ
เดี๋ยวผมดูให้
ในนั้นใน
ก็ที่เปลี่ยนแปลงนะครับคุณผู้ฟังครับฝากบอกกันไปด้วยนะฮะวันอาทิตย์ 7 โมงเช้านะครับมิลวอกกี้พบกับทางด้านของไมอามี่นะครับ
เออใช่ใช่คู่นี้เปลี่ยนเป็นคู่นี้
7 โมงเช้านะครับแล้วก็ จริงๆเนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้ครับเอาใหม่ วันอาทิตย์เนี่ยเริ่มต้นตี 1นะครับคู่แรก
คืนนี้เหรอ
คืนนี้ครับ
อ่า
คืนนี้นะฮะเป็นบอสตันกับมินนิโซตาตี 1นะครับอันนี้เจอผมนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็จากนั้นมา 7 โมงเช้าเป็นไมอามี่พบกับมิลวอกกี้
ครับ
แล้วก็วันจันทร์
8 โมง
คู่แรกจะเป็น
เที่ยงคืนเนี่ย
เที่ยงคืนครับอินเดียนาเพเซอร์กับโตรอนโตแรปเตอร์สนะครับแล้วก็จะมีวันจันทร์ 8 โมงเช้าเดนเวอร์กับพอร์ตแลนด์นะครับ
อืม
นะ ก็แบบนี้
ก็ มันก็ รู้กันหมดแล้วเลยเหรอพอร์ตแลนด์อ๋อพอร์ตแลนด์รู้ลุ้นว่าจะหนีเลเกอร์ได้ไหม
ใช่ครับว่าใครจะตกมาเป็น play-in นะครับ
แต่เลเกอร์ต้องชนะวันนี้ก่อนดิวันนี้ปะ
ใช่ใช่ใช่
แข่งอยู่วะ
เลเกอร์สเนี่ยต้องชนะให้หมดนะครับ เลเกอร์สต้องชนะให้หมดถึงจะมีลุ้นในทุกเกมที่เหลือได้นะครับ
แล้วเขาแข่งอยู่วะเนี่ยเลเกอร์เนี่ย
เลเกอร์สวันนี้ไม่เล่นครับพี่
อ๋อเล่นพรุ่งนี้เหรอ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้แล้วก็เล่นอีกวันหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
ติดกันอ๋อ
มันต้องติดกันนะช่วงนี้นะครับ
เลเกอร์เจอกับเพเซอร์
อือฮึ
วันพรุ่งนี้
เพเซอร์ก็ดูว่าถามว่าการจัดอันดับมีผลอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่7กับ8คุณอาจจะเหนื่อยแค่เกมเดียวได้
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเกิด7กับ8เนี่ยชนะปุ๊บเข้ารอบเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่9กับ10คุณต้องเล่นถ้าเกิดจะเข้ารอบเพลย์ออฟคุณต้องเล่น2เกม
สองเกม
นะครับระดับความเสี่ยงก็จะต่างกันทั้งเสี่ยงต่อการบาดเจ็บและเสี่ยงต่อการตกรอบ
เลเกอร์เนี่ยเจออย่างที่บอกไปเนี่ยนานแล้วก็ไปเจอกับนิวออร์ลีนเพลิแกน
ครับ
อืม
ไม่มีแล้วเพลิแกนส์ เนี่ยดูสิคู่นี้เลยกลายเป็นคู่ไม่น่ามองเลยครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างสำรองลงหมด
อ
ทางด้านขอืง Warriors ก็รู้ตัวอยู่แล้วว่า
ม
ยังไงก็ ไปเจออันดับ9ไปเจออันดับ10ก็ได้
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ย เมมฟิสก็เก็บ7ตัวจริงนะครับ
ครับ
เก็บตัวจริง7คน ด้วยเหตุผลต่างๆนานามีเจ็บบ้างโปรโตคอลบ้างพักบ้าง
เออ
นะครับช่วงนี้ก็ทีมที่เหมือนกับว่าเขาจอง
แล้วเขาก็ไม่กะแย่ง8-9กันเลยเหรอ
เขาก็ไม่สนใจไง
หรือก็ดีก็แข่งก็ได้เพราะแข่งนัดเดียวอยู่แล้วมันไม่ได้แบบ
ใช่มันก็แบบ1กับ2อ่ะ
มากมายพักดีกว่า
ก็เป็นไปได้
พักดีกว่าพักดีกว่า
นะครับดังนั้นเนี่ยพอร์ตแลนด์กับ เลเกอร์สต่างหากที่จะต้องวัดกัน
เออ
นะครับ ว่าจะเอาอย่างไรนะ
อ๋อนี่กองเชียร์ไงเชียร์ลีดเดอร์
ฮะ เคอรี
เคอ่รี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วครับ
นะครับดังนั้นเพลย์ออฟปีนี้ก็มีความน่าสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ในสายตะวันตกตอนนี้เนี่ยที่จะมาวัดกันเนี่ย ยูทาห์จะเป็นที่1ไปแล้วแน่นอนแล้วนะครับยูทาห์จะเป็นแชมป์สาย
อ๋อแล้วมิเชลหายไหม
มิเชลตอนนี้ก็จะพักทั้งฤดูกาลนะครับในตลอดสัปดาห์นี้จะโผล่อีกทีคือเพลย์ออฟเลย
ก็ไม่พักทั้งฤดูกาลแล้วดิ
ก็พักฤดูกาลปกติอ่ะ
อ่ะก็คือไม่เล่นแล้ว
คือหลายคนบอกว่ามาเล่นสักเคาะสนิมสักเกม2เกมไหมเห็น
โอ้ยผมว่าไม่ต้อง
ตามข่าวบอกไม่ต้องละไม่มานะครับเก็บดีกว่า
เออผมว่าไม่ อ๋อคือแต่เล่นได้
ตอนนี้ เล่นได้
โอเคแล้ว
คือเขาซ้อมอยู่แล้วไง
เดนเวอร์
เดนเวอร์
ไอตาเมอเร่
โอ้ยังใส่เฟือกอยู่เลย
ก็ไม่ได้ไงเมอเร่ใช่ไหมไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้ว ครับ
เออ
ส่วนฟินิกซ์ซันก็ตัวเต็มอยู่นะครับฟินิกซ์ซันตอนนี้เนี่ย70เกมนะครับจริงๆก็จะถามว่าลุ้นได้ไหมก็ลุ้นได้แหละลุ้นให้ยูทาห์แพ้ให้หมดอ่ะแล้วตัวเองชนะให้หมดก็จะเป็นแชมป์สาย
แต่ยูท่านี่แพ้มา2 เกมแล้วนะ ปล่อยใช่ไหมนะ
ก็เริ่มละเริ่มเก็บละ
ก็ปล่อยก็ได้มั้ง
ก็แล้วแต่ละว่าใครเป็นใครอ่ะ
จะไปเจอข้างล่างอ่ะได้หมดแหละเจอดัตซีด8ไง
นะครับ ทีมที่น่าสนใจคือเดนเวอร์กับคลิปเปอร์ส
เออ
อันนี้แหละว่าแบบจบ3กับจบ4ไม่เหมือนกัน
เพราะ
จบ3เนี่ยคือจบ3ใช่ไหมครับจบ3เนี่ยโอกาสก็จะ จบ3โอกาสเจอเลเกอร์อ่ะถ้าเกิดว่าเลเกอร์อยู่ play-in อ่ะ
อืม
คุณอยากวัดกับเลเกอร์ป่ะล่ะ
ก็วัดดิเพราะว่าตอนนี้ยังไม่หายนี่
อุ้ยตรงนั้นมันหายแล้วสิกว่าจะได้เจออ่ะ
เฮ้ยบ้าเขาเจอ23นี้นะ
จริงๆอะไร
เลบอนหายแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารอบแรกมันไม่เจอกันอยู่แล้ว
อ๋อรอบแรกไม่เจออ๋อ
มันไม่เจออยู่แล้วมันจะไปเจอรอบรองสายไม่ก็รอบชิงแชมป์สาย แบบนั้น
โอ้ยยังไงมันก็ต้องเจออยู่แล้วอย่างนั้นน่ะเอารอบแรกดิ
ก็คือ ก็อยู่ที่ว่าคุณอยากจะวัดแบบไหนคุณอยากจะวัดแบบไหนถ้าเกิดว่าคุณจบอันดับ3คุณอาจจะเจอเขาในรอบ2แต่ถ้าเกิดคุณจบอันดับ4คุณจะเจอเขาคุณจะไม่เจอเขาเลยคุณจะเจอในรอบชิงแชมป์สาย
เอาเป็นผมนะถ้าผมเป็นโค้ชฝั่งตะวันตกนะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าผมมีโอกาสที่จะเจอเลเกอร์นะเจอเลย
เจอเลยเจอให้เร็วเข้าไว้
ฟัดซัดก่อนเลย
แต่มันไม่ได้มันเร็วไม่ได้ขนาดนั้นไงพี่เพราะไงรอบแรกไม่เจอเขาคำนวณกันเนี่ยเขาเชื่อว่า
ไม่ ถ้าสมมติเลเกอร์ seed 7ก็เจอซันไง
ก็ใช่ไง
ถ้าผมเป็นซันผมตบเลย
เออ
รีบตบ รีบตบก่อนก่อนที่จะปล่อยเสือเข้าป่า
ก็ คือตรงนี้เนี่ยก็มองว่าสดไม่น่าจะบดเก่าได้
ไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
บด คือต่อให้คุณมีคริสพอลแต่คริสพอลก็ขึ้นชื่อเหมือนกันเรื่อง
โอเคโอเคเข้าใจ
คริสพอลขึ้นชื่อเรื่องว่า choke เหมือนกันในเวลาชี้เป็นชี้ตาย
เหมือนกับยานิสเหมือนเจียนิส
เหมือนเวสต์บรูกอ่ะ เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราพอมาดูว่าตัวพึ่งตัวอื่นมีไหมอะไรเงี้ย
อืม
เด็กทั้งนั้นเลย
อ่า
นะครับขณะที่เลเกอร์สเนี่ยโอ้โหเลบอนกับเดวิสทุกคนมี
แล้วถ้าเลเกอร์ไป seed 8
อ่าฮะ
เจอยูทาห์
ก็ไม่น่าสู้ได้นะ
ใคร
หมายถึงยูทาห์ก็ไม่น่าสู้ได้
ไม่น่าทุเลเกอร์นะเถอะ
ก็ถ้าเกิดว่าวัด
เก๋ายังมาอยู่
ก็เชื่อว่าแต่ว่า
มีหน้าล่ะเก๋าถึงแพงกว่ากระพง
<laughs> เดี๋ยวดิคือเหมือนกับว่า เออแต่ว่าอันเนี้ยน่าลุ้นน่าลุ้นเพราะว่า ยูทาห์เป็นทีมที่ระบบดีกว่าชัดเจน
เออ
นะครับระบบดีกว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วการที่เจอกับเลบอนในรอบแรกเลย
ไม่เลบอนมาแล้วเหรอรอบแรกครับ
มาแล้วมาแน่
ออกมาแน่ใช่ไหมโอเค
มาแน่แน่ มาแน่แน่แต่คือมาแล้วแน่เนี่ยรอบแรกเนี่ยอยู่ที่ว่ามาแล้วคำถามคือมาสภาพไหน
ถ้ามาแน่ก็หนี <laughs> อ้าวแต่ตอนนี้เขาซ้อมยังอ่ะ
ตอนนี้ก็ซ้อมได้นะซ้อมแบบเบาๆ section ของเขาไม่ได้ลงเต็มทีมอ่ะ
อ๋อถ้าซ้อมได้แล้วก็
อืม
เอาก่อน
คืออย่างเหมือนเดวิสอะตอนนี้เดวิสด้วยความฟิตเนี่ยที่เขาประเมินกันมีประมาณ 80% แต่ 80%มันยังทำ30แต้มได้เลยในเกมเจอซันอ่ะ
อืม
เออมันก็น่าคิดไงว่าแล้วเลบอนจะมาเท่าไหร่
อืม
เออหนักทั้งนั้น
ไม่คือถ้าผมต้องเจอเขาอยู่แล้วไง
<laughs> ครับ
ผมก็จะเจอเขาที่มาร้อยดีกว่าเจอเขาที่ร้อยไง
อ่า
ต่อให้คุณว่าคุณ100%คุณทำ50แต้ม
อ่า
forward แล้วไงทีมอื่นแต่คุณชนะผมชนะคุณได้
โอเค
คุณทำไปเลย50 100แต้มอะไรเงี้ยแต่ทีมผมทำ100
อ่าฮะ
101แต้ม
แล้วคนอื่นห้ามทำ
ไม่ใช่ไหมก็คือ เราเจอคู่ต่อสู้ที่เรารู้คิดว่าเก่งเนี่ยเราต้องประเมินก่อนคู่ต่อสู้ว่าโอเค
<laughs> ครับ อืม
คุณจะเจอเลอบอนตอน 80หรือเจอ100ล่ะ
คือ คือผมว่ามันยังไงก็แล้วแต่แหละมันถ้าเกิดว่าคิดอย่างกำปั้นทุบดินนะถ้าคุณจะไปเป็นแชมป์อ่ะคุณต้องเจ
ก็ต้องชนะอยู่ดี
อได้ทุกคนอ่ะ
ก็รู้แต่ว่าเราก็ต้องเราเขาจะเรียกว่าการวางแผนมีเพื่ออะไร
เออ ใช่ใช่ไหมล่ะ
เออ
นะครับมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นดังนั้นก็หลายเรื่องสำคัญนะครับที่จะต้องลุ้นกันในช่วงระยะเวลาแบบนี้
ผมว่ามันดีอ่ะ
นะครับ เออ
ผมว่ามันดีเพราะว่าเลเกอร์อยู่อย่างเงี้ยมันทำให้แบบ เฮ้ยทีมอื่นมันได้คิดไง
อืม
เฮ้ยเอายังไงดีหรือถ้าบางคนบอกว่าไม่คิดก็ลงไปแล้วชนะ ลงไปเล่นเต็มที่แล้วชนะอะไรเงี้ยจะไม่ได้ดูเรื่องการเก็บตัวผู้เล่นการพักผู้เล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าตัวเองไม่มี ปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของตัวหลักๆอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็ไม่ต้องพะวงเรื่องนี้เท่าไหร่
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวในขณะที่บรุกลินเนส
ครับ
ทีมที่เหมือนกับว่าในหน้าประวัติศาสตร์ถ้าเกิดเนสหรือไม่ก็ เลเกอร์สเข้าไปชิงได้นะมันจะเป็นประวัติศาสตร์ใหม่เลยนะพี่
ยังไง
คือเหมือนกับว่าเขาจะมีตัวเลขเขียนไว้ว่า top 1 top 2ของทีมอะในเรื่องการทำแต้ม
อืม
ถ้าเกิดว่าเจ็บรวมกันเนี่ยเกิน50เกม
อืม
นะไม่เคยมีทีมไหนได้แชมป์ แต่ว่าเนี่ยไอ้เนสเนี่ยรวมประมาณเกือบ60เลเกอร์ประมาณ 58ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้2ทีมนี้หลุดเป็นแชมป์ได้จะเป็นตัวเลขใหม่
โอ้โห อืม
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่จะพูดถึงบรูคลินเนสขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้กลับมาแล้ว3คนครับ
อืม
แล้วตามข่าวจะส่งทิ้งท้ายฤดูกาล ให้ไปเล่นกับชิคาโกบูลส์
อืม
นะครับผม
นี่คิวโก้ตกไปแล้วจะเล่นทำไม
เอาเขาวอร์มไงอุ่นเครื่องของตัวเองไง
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องดูจังหวะดูนู่นนี่นั่นแต่ผมว่าระดับนี้จะอุ่นเครื่องเหรอ
ใช่เพราะว่าฮาร์เดน หายไปร่วม20เกมได้เหมือนกันนะ
โอ้เยอะเนาะเออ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 
เยอะๆนะครับแล้วก็แบบไม่ได้เล่นเลยนะครับ
แต่เขาก็ย้อมยิงอยู่ผมว่าไม่ยากหรอก
ก็อยู่ที่ว่าทีนี้มันต้องการความลงตัวไง
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันจะสำคัญมากเนี่ยก็คือว่าโค้ชอย่างสตีฟ เนชเนี่ยแทบไม่เคยได้แก้ปัญหาหรือว่าไม่เคยได้ใช้ กับกระบวนการแบบว่าตัวเต็มมี Big Three แล้วเขาจะสลับสับเปลี่ยนเขาจะกำหนดเวลาตัวสำรองของเขายังไง เขาไม่ได้ใช้จุดนี้เลย
อืม ผมว่าคงเรื่องของระบบมั้ง ว่าแผนอะแผนที่เซตที่จะเล่นในแต่ละช่วงแต่ละช่วงผมว่าการที่จะมาเล่นอย่างเงี้ยก็ลองดูไงว่าแบบเฮ้ย เหลือจังหวะแบบเนี้ยเราจะเล่นเพลงอย่างเงี้ยเราเล่นได้ไหม
ครับ
กับชิคาโก้อะไรเงี้ยเราต้องผมว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นการเป็น practice มากกว่าเหมือนที่คุณบัณฑิตบอกอุ่นเครื่องแต่ว่าผมว่าอุ่นเครื่องนี้ในที่นี้เนี่ยคืออุ่นเครื่องแผนนะ
ครับ
ผมว่าเรื่องของผู้เล่นเนี่ยไม่เท่าไหร่ผมว่าแค่อยากให้ผู้เล่นเนี่ยได้เจอกับได้เล่นแผนนี้กับทีมที่ไม่ให้คู่ซ้อมอ่ะ
ไม่ใช่ตัวซ้อมอ่ะ
ไม่ให้ตัวซ้อมไงนั่น
คู่แข่งเขาเอาจริงแหละเพราะว่าเขาก็ต้องเล่นเพื่อสแตทเพื่ออนาคตของเขา
ก็เล่นเต็มที่อ่ะเขาไม่ได้พักลาวีนหรอกเขาก็ลาวีนก็เล่นเต็มที่เนี่ยแหละ
ครับ
อืม
เอาไปเอามาเนี่ยตอนนี้ทีมที่น่าผิดหวังก็มีหลายทีมเหมือนกันนะครับ นิวออร์ลีนส์เนี่ยหนึ่งเลย
อ่า
โค้ชก็เปลี่ยนใหม่ผู้เล่นก็ดีนะไม่ใช่ไม่ดีถ้าเกิดว่ามันดีพอที่จะตั้งเป้าว่าจะเข้าเพลย์ออฟได้
แล้วผมถามแล้วอย่างชิคาโก้นี่ถือว่าผิดหวังไหม
นิดหน่อยไม่มากเพราะว่าเขายังไม่ได้ทุ่มเงินไปกับใคร
อืม ยังไม่ได้ทุ่มเนาะอืม
ใช่ครับ เขาก็มีตัวอย่างไอ้
อันนี้ไงตัวที่เอามาจากออร์แลนโดไง
แพทริกวิลเลียมส์ อันนั้นมันเพิ่งมาเนอร์กิชอะ
อ๋อ
เอาไม่วุกเซวิชพูดผิด
บูเชวิชใช่ไหม
วุกเซวิช
แต่ก็เสียดาบรอบแรกนะ
ก็ทำไงได้ก็ไปวัดกันปีหน้า
ต้องวัดตีหน้าดูว่าจะเอาใครมาอีกด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ครับเพราะว่า มาถึงแล้วลาวีนก็โปรตุคอลเจ็บมาถึงแล้วลาวีนเจ็บเจ็บเสร็จแล้วยังมีไปใกล้ชิดคนโควิดอีกก็โปรโตคอลอีกก็ช่วยมันกันไม่ได้แล้วล่ะ
อืมอืม ครับอ่ะช่วงท้ายดู SMS นิดนึงคุณบรรสิทธิ์
ครับ
นี่ไงเขาถามมาแล้วว่าตอนนี้ก็ได้เซตวอริเออร์เป็นไงบ้างครับสตีเวนเคอรีด้วยครับ
ก็อยู่ในอันดับที่ 8แน่นอน
เข้าเพย์ออฟเข้า play-in แล้วนะก็ต้องลุ้นว่าจะเข้าเพย์ออฟหรือเปล่านะครับแต่ว่าเกมนี้ที่ถ่ายทอดสดอยู่ไม่ได้ลงนะ
ครับ ครับ ใช่ครับเป็นกองเชียร์ฮะไม่น่าจะเล่นนะครับ
จะได้ลงไหมหรือไม่ลงเลย ไม่เล่นเลยนะครับก็รอไปเล่นใน play-in เลย
ครับ
เก็บสภาพร่างกายให้สดๆไว้นะครับจะ
จริงๆเล่นในบ้านน่าจะลงนะ
สักหน่อยผมว่าเรื่องนี้มีปัญหานะเรื่องที่แบบว่าแต่ว่ามันแฟนมีปะ
เออ มี
ก็น่าจะเล่นโชว์แฟนสักหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็เล่นสัก5 นาทีแล้วก็ออก
โอ้ งั้นอย่าเล่นเลย
อ้าว เอาเหรอโอเค
เออ
อ่ะวันนี้ขอบคุณ SMS ที่ส่งเข้ามานะครับคุณผู้ฟังสำหรับรายการ Morning Talk Weekend เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Morning Talk Weekend ดำเนินรายการโดยปวีณ วัชรประทีปและพันศิษย์วิชยคุปต์
สนับสนุนโดย
สีเบเยอร์คูลเย็นเถิดชาวไทย เย็นใจ เย็นกาย สบายกระเป๋า เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์สลิม เย็น ฉลาด ประหยัดไฟมากกว่า